ทุกคนฟังฉันดีๆนะ วันนี้น่ะ ฉันจะพามาล่าท้าผี เอ้ยไม่ใช่ มาล่าซอมบี้กันนะ ฉันลืมเอาปืนมาโทษทีนะ เออ ไม่เป็นไรหรอก ฉันได้ข่าวว่าที่หมู่บ้านเนี่ยมันมีปืนด้วยแหละ นั่นไงข้างหลังพวกนายน่ะ อู้ไหนดูสิแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไป หันไป โอ้จริงด้วย แต่ฉันว่ามันใหญ่เกินไปนะ งั้น อืม ไม่เป็นไรหรอก ไหนดูบ้านซิดูกับเขาบ้าง เดี๋ยวจะโดนเพื่อนปะเนี่ย ชึบ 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 อ่ะ จริงด้วยสิมันใหญ่เกินไปนะ นายจะเอาที่นี่จริงๆเหรอ ฉันว่ามันใหญ่เกินไปนะดูสิเอาเถอะน่าไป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 ลงรถได้แล้ว ตอนนี้ยังไม่กลางคืนเลย ซอมบี้น่าจะยังไม่ออกมามั้งเออนั่นสิงั้นเรานอนเล่นกันดีกว่านะ ฟีฟีณค่ำคืนวันนั้น เอ้ยค่ำแล้วนี่เนาะเอ้ว่าแต่คนขับ มาอย่างไงมาอย่างไงว่าแต่มีไฟฉายให้เราพวกเราหรือเปล่าอ๋อได้สิเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะแป๊บไม่ฉันปรับอะไรอ่ะ ต้องการตัวคนขับแป๊บหนึ่งนะต้องการตัวคนขับอ่ะแต่ละตายเถอะลุกเดี๋ยวฉันไปเอามาให้แป๊บหนึ่งนะนอนอยู่ตรงนี้แน่ แป๊บหนึ่ง ที่ฉันมานะ ที่ฉันมาขมุย ช่วงเวลาตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ รอ คนขับก่อนนะเพราะเขาไปเอา ไฟฉายมาให้นะ มาแล้วนี่คือไฟฉายของพวกเจ้าจึงหยิบมันไปซะ ว้าว อืม ยัง หมดขนาดนี้แล้ว เรายังจะกล้ามา ล่าซอมบี้อีกเหรอวะเนี่ยโอ๊ยกดผิด โอเคเสร็จแล้วไหนลองเปิดไฟฉายสิ อืมก็สว่างดีใช้ได้นะ เออเนี่ยนะสว่างได้ สว่างใช้ได้เลยอืม อืม อ่ะ อ่ะ ไม่นะแขนฉันหักอะ ขอยารักษาโรคหน่อย ฉันเป็นโรค กล้ามเนื้อกระดูกอ่อน อ้า ฉันเป็นอีกแล้ว ทำไงดีฉันเป็นโรคกล้ามเนื้อกระดูกอ่อน ฉันเป็นโรคกล้ามเนื้อกระดูกอ่อนนะ ฉันเปลี่ยนไฟฉายละ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันแหละ ไป จุ๊บจุ๊บ ไปไปไปคนต่อไปเชิญเชิญ เชิญ ไอ้นี่มันก็ไม่ปิดไฟฉาย อย่างนั้นเนาะโอ๊ยโอ๊ย เกมแหลก เย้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 ขอปรับทิศทางของ ไฟฉายแบบ ยี่ปี ไปกันเถอะ ลุย แล้วเพื่อนในข้อสามเซ่ อ้าวไฟฉายเนี่ยใครยังไม่ได้ ฉัน ฉันค่ะฉันค่ะฉันยังไม่ได้เลยโอ๊ย ไหนดูซิ อืม สว่างจ้าเลย ปรับทิศทางเหมือนเดิม เจ็บเจ็ดไปกันเถอะ ฉันมาแล้วหลบหน่อยสิคนขับ จ้าเดี๋ยวฉันขอกลับดู ฉันขอกลับก่อนนะ โอเคไหมโอเค อย่าลืมมารับพวกเราด้วย ขมุย ไป เราเริ่มกันเลย นี่เดี๋ยวฉันไปก่อนเอง เชฟ เชฟ โอ้โหแต่ทุกคนน่าจะนอนกันหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ยตายเถอะ เอาล่ะต่อไปเราจะต้องคือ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 อันนี้นะ เอ๊ะ เอ๊ะ ใช้กี่ชั่วโมงวะเนี่ยถึง กว่าจะถึงเนี่ยโอ้ย โอ้ยตายตายตาย ฉันตายแน่ฉันตายก่อนแน่นายทำอะไรอ่ะ ไอเมลอนสอง ที่งั้นแล้วก็เราจะต้องต่อตัวกันสินะ พาฉันไปด้วย อืม โอ้ย หนักหนักหนักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะ เอาเพื่อนตอบ เพื่อนตอบเพื่อนตอบ เพื่อนตอบเพื่อนตอบ
โอ้โหข้าวไม่กินเลยอ่ะ
เพื่อนตอบ น่าจะถึงนะ ดูสิมาอะไรเต็มเลยถือปืนด้วยเหรอ ถือปืนอะไร
อ่ะ คือไม่กินอะข้าวลูกกุ้งเหลือเยอะเลยน่ะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว นี่นี่ ว้าวน้องได้เปิดด้วยฮะ ไหนลองดูตัวแสง ชา ชาฮึบ ดึงยากเหมือนกันเนี่ยสงสัยต้องตัดเชือก เชือกเชือกเชือก เย้ตัดเชือกได้ อุ๊ย อุ๊บซี อุ๊บซีตะกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะอุ๊บซี ชึบชึบ ไปแล้ว งั้นต่อไปเราจะ ไปหาปืนต่อไปกันเลย ว้าว เจ๋ง คือฉันเลย โอ้ย เพื่อนหายเพื่อนขับเพื่อน นี่เพื่อน เนาะ ไหนดูสิ เฮ้ยลืมไปตัวเองไม่ใช่อมตะสงสัยต้องคอยลง ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไม่ถึงตาย อืม ไหนดูสิ อืม เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะแป๊บนึงนะฉันเช็คไฟฉายก่อน เช็ค เสียงอะไรน่ะ ช่วยสั่งหน้าน้ำหน่อย โอเคโอเค เฮ้ยจ้า ไหนเจอเจ๊สั่งหน่อยสั่งเล่นๆหน่อยค่ะ อืม เอ๊ะ ฉันไม่ได้ตัดฝากไปใช่ไหมอ่ะ อืมไหนลองส่องอีกทีสิ โหชัดเลย นี่มันซอมบี้นี่หว่ามาเดี๋ยวฉันจัดการเอง แกนั่น ซอมบี้ได้ยังไงกันเนี่ย แหม ไม่ยานะ มันออกมาตั้งออกก่อน แต่มันข้างไหนฉันเถอะ ไม่ ข้างไหนฉัน เถอะ เปิดนะ นี่หน่อยนี่ ถ้าอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็ไม่ work เดี๋ยวโดนซอมบี้กัดอีกโอ้ เฮ้ยมันตามมามันตามมา ชาเวฟ ชาเวฟ เชี่ย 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 ทำไมยิงไม่ตายเนี่ย จะตายไหมเนี่ย ไม่ตาย ทำไมแกไม่ตายล่ะ จบจบไปแล้ว ฝากลูกเมียข้าด้วยไม่ ฝากกับลูกฝากเมียว่า
กินไอ้ข้าวเหนียวพวงมันมา
ทำไมไม่ไง เออ อยู่ก็ลองไปนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แกต้องบอกกันนะ ค่ะ ฉัน พูดไม่ได้นี่หว่า ไปหาปืนมาเร็วแกนะ โอเคโอเคพอเห็นอยู่นั้นเชฟทิ้งก็ไปละเด้อ เชฟ อื้อหือ อะไรเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย เกือบไปแล้ว อะไรกันเนี่ย อะไรนี้มัน ลงไป ท่านผู้นี้ ท่านผู้เจริญ ข้ามาแล้ว เชี่ย แป๊บหนึ่งนะ หาวิธีการก่อน เชี่ย นี่ไง เชี่ย ระวังตัว ตายแน่นอน อ่า อ่า อ่าไปหยุดนะชึบ ชึบ อืมยังไม่ตายสินะมา แกล้งตายสินะโอเค ฉันถอยถอยมาตั้งหลักก่อนเฮ้ยมันตามมา เย้ เฮ้ย ตายไปซะ ตายซะ ดูสิ ดูสิ ครับ ตายแล้ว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  ฮะ เอ๊ะมีตัวหนึ่งเอ๊ะ ฮ่า เฮ้ย หลบก่อน ว้าวตู้ อืม ช่วยข้าด้วย ฉันล่ะ ฉันลอยอยู่บนอากาศ เอ๊ะ smooth ภาพแบบ smooth มากเลย เอ๊ะ เจ๊ อากาศข้างนอกนั่นเหรอ ตายสักเถอะ สถานการณ์เป็นไงบ้างอะ ฉันต้องไปหา เพื่อนก่อนนะอืม เชฟ ขอโทษนะคะมีใครอยู่ไหมคะ ไม่มีงั้นเหรองั้นก็ ไหนปืนอยู่ไหนนี่จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เชฟเชฟเชฟ เชฟโอเค ถ่ายคลิปมัน โอเคแล้วก็นี่เลย เฮ้ยปืนปืนปืนของฉันไม่นะ โอเคโอเคโอเค พอได้อยู่นะเนี่ยฉันเกือบ ฉันเกือบมานั้นเลยอ่ะ แล้ว smooth มาก ภาพอันแสน smooth ใช่ ใช่ ไม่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 โดน ฮะอย่างนั้นก็ จ้า ไม่ได้ไม่ได้ งั้นถ้าไม่ตายจ้า สิบห้า จ้า อ่า เนี่ย ว่า เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย เอ๊ะ เรื่องเรื่อง ฉันน่ะ ฉันทำอะไรไม่ได้นะ อ้า เพื่อนฉันตายแล้วเหรอเนี่ย เหลือเชื่อจริงๆ อันนี้ยารักษานะ ยารักษาหน่อยนะ ไม่สามารถ ตาฮะ เป็นประโยชน์จริงๆ เดี๋ยวฉันยิงให้ก่อนนะเอ๊ะฉันใช้ ยาอะไรนะ เอ๊ะ ฉันใช้ยาผิดอันหลังเนี่ย เพื่อนฉันกลายเป็นโรบอทไปแล้ว อืม ฉันขอเปลี่ยนก่อน ยังกลับมาเป็นปกติซะ โอ้ตะกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะก็ไม่อะไรหรอก แต่ตอนนี้ฉันต้องเข้าบ้านนี้ให้ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในที่สุด ก็เปิดแล้วเอ๊ะมีปืนด้วยแฮะนายมาสิ ตายตายตายเดี๋ยวฉันจะอะไร โอ้ยเจ็บเชียงมะ เจ็บช้ำเหลือเกินอ่ะ เอ๊ะฉันจะฆ่าตัวตายนะเนี่ยไม่ไม่ไม่ อ้าว แล้วเหรอ ปืนลั่นสินะ อ่านี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย ฆ่าตัวตายทำไมเนี่ยโอ้ มา ปืนหายไปไหนนะอ๋อนี่ไง วันนี้มีตั้งสองปืนน่ะ นี่ นี่ เอาปืนใหญ่จังเลยฮะตะกี้มันปืนอะไร ไม่ใช่หรอแล้วทำไมมันกลายเป็นปืนใหญ่ อ้า โอ้ย กระดูกมันแข็งแรง กระดูกไม่แข็งแรงเลยอ่ะ เชื่อ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ฉันหลับแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ แต่ฉันว่าฉันกำลังใส่เลย เอ๊ะ เอ๊ะเจ็บ พัตตาพัตตุพัตตาจะจิ้นหมูป่าบุกทะลวง คนละเรื่องแล้วเว้ยเฮ้ยฉันเจอปืนด้วยอ่ะฉันขอทิ้งปืนนั้นก่อนกัน ช่วยฉันเจอปืน นี่ อะปืนอะไรวะเนี่ย ดูเหมือนว่าดามจับที่อยู่ตรงนี้ เชฟ ไป วู้ฮู้ ไหนดูสินายเกิดอยู่ตรงไหนโอ้โห วันนี้เลยเหรอน่าใช่ใช่ใช่ เอ๊ะดูเหมือนว่าฉันจะเห็นอะไรแวบๆนะ อืมฉันว่าเห็นอะไรแวบๆนะตอนที่ฉันกระโดดขึ้นไปนะเดี๋ยวฉันจะลองกระโดดไปอีกรอบแล้วกันนะเราอยู่ตรงนี้ล่ะโอเคไหม โอเคโอเคโอเค หนึ่งสอง สาม ว้ากซอมบี้ โปรดติดตามตอนต่อไป